สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ วันนี้เรามาตำนะคะตำแตงปลาหมึกนะคะ ตำแตงรสแซ่บๆนะคะ นี่นะคะ แตงแบบนี้เราปอกเปลือกเอาไว้นะคะ จะเป็นแตงแบบนี้นะคะ แบบยาวๆนะคะ เราจะมาตำใส่ ปลาหมึกนะคะปลาหมึกจ้ะ ตำแบบไม่มีเครื่องอะไรมากนะคะ มีกระเทียม นี่เดี๋ยวเราใส่ลงไปแล้วนะคะ กระเทียม เนี่ยจะมีพริกเขียวมาก พริกสีเขียวมากเลยนะคะ เราจะได้สับนะคะ สับแล้วก็มีมะเขือเทศนะคะ มะเขือเทศหนึ่งใบจ้า เราจะแกะออกมาจากถุงนะคะ ค่ะ เราก็จะใส่นะคะมะเขือเทศสักหนึ่งใบนะ อ่า ล้างก่อนนะคะ หนึ่งใบนี่นะคะใบใหญ่ เรามาสับ ปลาหมึกเอสับ แตงก่อนนะคะสับแตงจ้า สับแตง ใส่นี่นะคะหากระมังไม่เจอ ค่ะก็ ทำธรรมดานะคะมันก็จะติดแล้วก็ต้องเอาเปลือกมันออกก่อนนะคะ อันนี้อยากกินนะคะ ทำกินเอง อยากกินไม่ได้ออกข้างนอกค่ะ เก็บตัวช่วงนี้จะเก็บตัวหน่อยนะคะ ก็เลยทำ นี่นะคะเราก็ ตำเหมือนส้มตำนั่นแหละจ้า สองใบแตงนะคะแตงร้าน อันใหญ่ๆนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเขามีน้ำออกมานะคะเหมือนเนี่ยนะคะ มีวิตามินเหมือนกันนะคะ นี่นะคะเราก็ซับไปธรรมดาเนี่ยแหละค่ะ ซอยซอยซอย อยากจะทาน ทานคนเดียวเนี่ยแหละค่ะ ต้องการรสไหนก็ตามใจปากเราเอง นะคะนี่ค่ะแค่ใบเดียวก็พอแล้ว อืม ส่วนมากจะซื้อกับข้าวแถวรถนะคะรถมาขายไม่ค่อยไม่ออกตลาดนะคะ เพราะก็กลัวเหมือนกันนะออกตลาด เขตบางนาปากน้ำก็เป็น พื้นที่สีแดงก็น่ากลัวเหมือนกันนะคะเราก็ต้องเก็บตัวไว้บ้างนะ ป้องกันตัวเองด้วยนะคะ เราไม่รู้ว่าใครเป็นไม่เป็นช่วงนี้เราก็กักตัวเราเอง ซื้อแถวบ้านนี่แหละค่ะง่ายๆซื้อรถนะคะ รถขายกับข้าวนะคะ นี่นะคะ แล้วก็ตำเสร็จแล้วเราก็ใช้แค่ ใบเดียวผลเดียวนะคะผลเดียวนะคะเดี๋ยวเราจะตำเลยนะคะ เปิดนี่ก่อนนะคะเปิดไฟก่อนนะคะ เปิดแล้วนะ อันนี้จะกระเทือนหน่อยนะคะเพราะว่า มันอยู่บนโต๊ะนะคะเวลานั่งยองๆนะคะมันจะปวดเข่านะคะก็เลยขอยืนก่อน ขอยืนนะคะตามพริกไปเลยนะคะ เทหน่อยเทหน่อยนะคะ เดี๋ยวขอเอาจานนี้ออกก่อนนะคะกระเทือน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 ทุกอย่างให้เหลือแต่ครก นี่จะดัง อะไรที่เป็นของจะดังหมด เราจะใส่พริกเขียวกับพริกแดงค่ะ แซ่บๆไปเลยนะคะ ขอซื้อพริกแดงนะรถมาขายก็ไม่มีพริกแดง นี่เห็นไหมกลิ่นพริกขึ้น จะจามจะไอ กินง่ายๆแล้วกันนะ ไม่ยากใส่ถั่วมีอะไรก็ใส่ไป ใส่กับน้ำปลาร้านะคะตำแตงปลาหมึกน้ำปลาร้าค่ะ นี่ก็แบบนี้แหละค่ะถั่วนี่อร่อยมาก อืมแบบนี้ไปเลยนะจ๊ะ ขอเดี๋ยวขอ ลืมคาดไปหน่อยจ้า พริกประมาณ ห้าเม็ด ห้าเม็ดนะคะ ชอบแบบไหนก็ใส่แบบนั้นใส่น้ำปลาร้าไปด้วยนะคะ อันนี้จะช้ำหน่อยนะ เราเอาของในตู้เย็นนะคะให้หมดเลย จะเป็นพริกเขียวนะคะที่เห็นนี่จะพริกเขียวนะคะ ใส่ถั่วไปอีกนะคะให้หมดหมด ชอบ ปลาร้าใส่ถั่วจ้าแปลกๆสูตรแปลกไม่เหมือนใคร แล้วเราจะคนคนคน นี่นะคะพริกจะเป็นแบบนี้ เดี๋ยวเราปรุงแต่ง นี่นะคะ แตงเขาเรียก ตำแตง จะเรียกแตงร้านมั้ง ไม่รู้ว่าเรียกถูกปะ เขาจะตำเบาๆไม่ให้เขาละเอียด แล้วพักน้ำเขาก็จะออกมานะคะ ใส่ไปเดี๋ยวใส่น้ำปลาร้าไปด้วยใส่ให้หมดเลย วันนี้กินแซ่บๆเลย จะไม่มีสีพริกนะพริกมันเป็นสีเขียวค่ะ แล้วก็ใส่นี่นะคะน้ำตาล ชอบกินหวานหน่อย แล้วแต่นะคะแล้วแต่ท่านผู้ชมนะคะ ชอบใส่น้ำตาลทรายมากนะมันไม่เลอะอีก ว้าวเดี๋ยวก่อนนะคะยังไม่เสร็จ มีน้ำมะนาวนะคะเปลือกล้วนๆนะ ประมาณหนึ่งใบค่ะเราจะใส่ประมาณหนึ่งใบนะคะ มีน้ำนะคะเป็นมะนาวที่มีน้ำนะคะ มะนาวนี่เราเอาไปเก็บนะคะแช่น้ำนะคะจะรู้สึกมากินกับน้ำอุ่นๆนะคะ อร่อยมาก นี่เราก็ใส่มะเขือเทศลงไป ตำแตงง่ายๆนะคะ เว้นๆหน่อยบำรุง ใส่น้ำปลาร้า เราเหยาะไปนิดนึงนะคะไม่ไม่เยอะนะคะ ปลาร้าอร่อย อร่อยทั้งนั้นนะคะขึ้นชื่อว่าปลาร้า นี่นะคะ นัวๆเลยจ้า แล้วเราก็ใส่ปลาหมึกค่ะเดี๋ยวไปใส่ไว้นี่ก่อนนะคะ ใส่ปลาหมึกลงไปนะจ๊ะ ฝากลงไปแล้ว เราก็จะไม่ตำนะคะเราก็จะใช้ครกเอกคุกคุกค่ะ เพราะเดี๋ยวมันจะหกครกมันเล็กใหญ่ เดี๋ยวเราลองชิมดูนะคะ ไม่เค็มก็เหยาะน้ำปลาไปหน่อยนึงนะ อย่าเหยาะมาก เจาะนิดเดียว ลองชิมนิดนึงเนาะ นี่นะคะ อืมอร่อย อร่อยเลยค่ะเติมน้ำปลาอีกนิดนึง ไม่ต้องบอกใครเลยค่ะอร่อยมากๆ ปลาหมึกค่ะตำแตงปลาหมึกปลาร้านะคะรสแซ่บแซ่บ แซ่บแซ่บแซ่บ กินกับข้าวร้อนๆจ้า กินกับข้าวร้อนๆนะคะ ค่ะแล้วก็ตักใส่จานเลยจ้ะ กะประมาณพอดีพอดีแล้ว เราก็จัดเตรียมให้เรียบร้อยนะคะเดี๋ยวขอ แยกชิ้นส่วนนะคะ นี่นะคะครกนี้เลยจ้า เสร็จแล้วตักใส่จานเลยนะคะกินคนเดียววันนี้ อืม อร่อยขนาดไหน อย่าบอกใครเลยค่ะตำแตง ตำแตงปลาหมึกจ้า ปลาร้าใส่น้ำปลาร้า เดี๋ยวผักไปหาตาม ไปหาที่หลังนะคะ นี่นะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เห็นไหมคะสวยๆนะคะ ตำแตงนะคะตำแตงปลาหมึกปลาร้านะคะรสรสแซ่บอร่อยนะคะขอจบคลิปนี้เพียงเท่านี้นะคะขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านที่รับชมคลิปนี้มีสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตค่ะบุญรักษาพระคุ้มครองสาธุนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเป็นกำลังใจด้วยนะคะบ๊ายบายไปแล้วค่ะไว้เจอกันคลิปต่อไปค่ะสวัสดีค่ะ